อ้าวมาแล้วครับพี่น้องข่าวนี้เรียกได้ว่าก็ของไทยมันแซบใครล่ะจะอดใจไหวฮุนเซนถึงกับสั่งถอดยศออกญากันเลยทีเดียว หลังเจอว่าเจ้าขุนมูลนายระดับสูงของกัมพูชา แอบนำเข้าเนื้อสัตว์แช่แข็งจากไทยหลายสิบตัน ทั้งขาไก่ ปีกไก่ตีนไก่ หัวเป็ด เครื่องในหมู คือของที่คนกัมพูชาชอบกิน แต่ผู้นำตัวเองเพิ่งประกาศห้ามนำเข้าของไทยไปหมาดๆไม่ถึงไหน ก็มีลูกน้องระดับออกญา แอบขนเข้ามาเสียเอง เรื่องมันเริ่มเมื่อเจ้าหน้าที่กัมพูชาเข้าตรวจโกดังของบริษัท อิม สมพันนาริศ Import Export ที่เจ้าของคือออกญาอึม โสพันนาริศ แล้วดันไปเจอหลักฐานเต็มโกดังเนื้อสัตว์ไทยกองพะเนินเชียวครับ เห็นแล้วหอมกลิ่นต้มยำเลยทีเดียว แล้วพอข่าวนี้หลุดออกมา ปรากฏว่าฮุนเซนไม่พอใจอย่างแรง สั่งลงพระราชกฤษฎีกา ให้ถอดบรรดาศักดิ์ออกญาทันที เหมือนตัดหางปล่อยวัดกันต่อหน้าเลยครับ จากเจ้าคุณกลายเป็นแค่คุณเฉยๆ ภายในวันเดียว พูดกันตามตรงมันก็เหมือนตบหน้าตัวเองนิดๆนะ เพราะคนที่ห้ามก็คือรัฐบาลตัวเอง คนที่แอบทำก็คือคนของตัวเอง แล้วก็ยังมาบอกประชาชนให้รักชาติ อย่าใช้ของไทย อย่านำเข้าอาหารไทย ขณะที่ตัวข้าราชการระดับสูง กลับแอบกินแอบขายของไทย เพราะคนไทยเห็นข่าวนี้เท่านั้นแหละครับ คอมเมนต์กันสนั่นโลกออนไลน์เลยทีเดียว คอมเมนต์หนึ่งพูดได้เจ็บดี เปิดมาดูข่าวแต่ละที นึกว่าดูละครจักรจักรวงศ์วงศ์ช่อง7สมัยก่อน มีสมเด็จ มีออกญา ขาดแต่ท่านโหรเท่านั้น ฟังแล้วก็แอบขำปนเศร้า คือระบบเขมรนี่มันย้อนยุคจริง ๆ ครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ออกญา 555 โบราณชิบหาย คำนี้พูดตรงใจคนจำนวนไม่น้อย เพราะคำว่าออกญาในกัมพูชาไม่ใช่ตำแหน่งเล่น ๆ ต้องมีเงิน มีอิทธิพล และแน่นอนต้องมีความจงรักภักดีต่อฮุนเซน ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งพูดไว้น่าคิดว่า ถ้าตัดเรื่องคำเรียกออก นี่มันเกาหลีเหนือชัดๆ คือมันไม่ได้ต่างกันเลยครับ ทั้งระบบยศศักดิ์ความจงรักภักดีแบบหลับหูหลับตา ใครขัดใจผู้นำก็โดนถอดโดนยึด อีกคนหนึ่งก็บอกว่า บักฮุนยึดไปตุนไว้กินเองแน่ๆ อันนี้ประชดแสบๆ คันๆ สไตล์คนไทยเลยครับ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่เจ็บจี๊ดเลย ยึดปุ๊บ เป็นของฮุนเซนปั๊บหยอกหยอกๆจ้า uncle เรียกว่าใส่คำว่า uncle ได้เจ็บดี อีกคนหนึ่งพูดแบบนี้ครับ บอกว่าฮุนเซนใช้วิธีปล้นแบบถูกกฎหมาย ของขาดตลาด หาไม่ได้ก็ยึดมาแล้วใส่ร้ายว่าเป็นของผิดกฎหมาย ได้ทั้งขึ้นทั้งร่อง คำนี้แหละครับ แปลกแต่จริง เพราะการเมืองเขมรเป็นแบบนั้นจริง ๆ ใครรวยเกินใครดังเกิน มักโดนยึด โดนถอดยศ หรือไม่ก็โดนข้อหาจากอากาศ อีกคอมเมนต์หนึ่งที่เรียกว่าแทงใจเลยก็คือ ไก่ไทยมันแซบแหละ ไก่เขมรมีแต่กระดูก ขนาดประชากรเขมรยังอดอดอยากอยากๆเลย ฟังแล้วสะเทือนใจ แต่ก็เป็นภาพสะท้อนของเศรษฐกิจจริง ๆ ที่กัมพูชายังต้องพึ่งสินค้าไทยอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะพยายามสร้างภาพว่าไม่ต้องพึ่งไทยแค่ไหนก็ตาม ส่วนอีกคนนึงบอกว่า ใครมีทรัพย์สินเยอะในเขมรมักจะเจอเรื่องแบบนี้ มันคือการปล้นโดยหัวหน้าเผ่า ใช้อำนาจกฎหมายบังหน้า ฟังแล้วเหมือนย้อนยุคกลับไปสมัยศักดินา ที่คนมีอำนาจถือสิทธิ์ในชีวิตของคนอื่นได้ทั้งหมด แต่ที่เด็ดสุดต้องยกให้คอมเมนต์นี้ครับคำว่าออกยาเห็นอาจารย์ทรงฤทธิ์บอกว่า ซื้อมาในราคาไม่ถูกเลยนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่านี่ไม่ใช่ประชดธรรมดา แต่ประชดแบบตีแสกหน้า เพราะในกัมพูชาออกยาหลายตำแหน่งไม่ใช่ได้มาฟรี ต้องจ่ายต้องบริจาคต้องทำบุญกับรัฐแบบมหาศาล เรียกว่าเป็นบรรดาศักดิ์เชิงพาณิชย์เลยก็ว่าได้ ทีนี้พอคนไทยพูดแบบนี้ ฝั่งคนกัมพูชาก็บางส่วนเริ่มไม่พอใจครับ มองว่าคนไทยล้อเลียนดูถูกเขา แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือความย้อนแย้งในสังคมเขาเอง เพราะประชาชนต้องทนกับราคาของแพง รายได้ตกต่ำ แต่ชนชั้นสูงกลับยังกินดีอยู่ดี แล้วพอโดนจับได้ก็มาเล่นบทปล้นอย่างมีศักดิ์ศรี ถ้ามองให้ลึกกว่านั้นเรื่องนี้สะท้อนอะไรหลายอย่างมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องโกดังไก่หรือเนื้อสัตว์แช่แข็ง แต่มันคือสัญญาณของความเปราะบางในอำนาจของฮุนเซน เพราะทุกครั้งที่อำนาจเริ่มถูกตั้งคำถาม เขาจะต้องจัดโชว์ให้เห็นว่าตัวเองยังคุมได้ ยังเด็ดขาด ยังควบคุมได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งอาหารในโกดัง และที่น่าสนใจคือ ตอนนี้กัมพูชาเองกำลังพยายามสร้างภาพว่าไม่ต้องพึ่งไทย โดยเฉพาะหลังจากที่มีดราม่าเรื่องปิดด่านและค่าเงินเรียว แต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะสินค้าไทยคือเส้นเลือดใหญ่ของเขมร ตั้งแต่ของกินของใช้ ยันน้ำมันและพลังงาน เพราะฉะนั้นพอผู้นำบอกให้เลิกของไทย แล้วคนในประเทศแอบนำเข้ามาเอง มันก็สะท้อนชัดเลยว่าคำสั่งนั้นมันสวนกับชีวิตจริงของคน คนยังต้องกิน ต้องใช้ ต้องอยู่ แต่ระบบการเมืองดันทำเหมือนประชาชนไม่มีปากไม่มีเสียง สรุปคือ ข่าวนี้มันไม่ได้จบที่โกดังไก่ มันคือภาพใหญ่ของประเทศที่กำลังขัดแย้งระหว่างภาพลักษณ์กับความจริง ภาพลักษณ์ของการรักชาติไม่ง้อไทย แต่ความจริงคือคนเขมรทั้งประเทศยังต้องพึ่งสินค้าไทยอยู่ทุกวัน แต่ที่แทงใจที่สุดก็ของไทยมันแซบใครแหละจะอดใจไหว นี่แหละครับ คือความจริงที่ฮุนเซนไม่อยากให้ใครพูดออกมา